ในที่สุดวันของครอบครัวก็มาถึงสาวถูกรางวัลที่หนึ่งรวยเป็นเศรษฐีวันที่หนึ่งกันยายนสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลออกรางวัลงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนสำหรับรางวัลที่หนึ่งได้แก่หมายเลข เก้าสองเก้าสามสามสอง ส่วนรางวัลเลขหน้าสามตัวออกหมายเลข เจ็ดสองห้า และ สองเก้าแปด สำหรับรางวัลเลขท้ายสามตัวออกหมายเลข หกศูนย์สี่ และ สองหนึ่งศูนย์ และรางวัลเลขท้ายสองตัวได้แก่หมายเลข แปดสามหลังจากที่ออกรางวัลไปมีทั้งคนที่สมหวังและผิดหวังจากการออกรางวัลในงวดนี้ซึ่งล่าสุดผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าภายหลังจากการออกรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลมีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งชื่อเมธิดารัตน์ได้โพสต์ภาพรางวัลที่หนึ่งพร้อมระบุข้อความว่าในที่สุดวันของครอบครัวก็มาถึงดีใจมากๆมากๆมากๆกับพี่สาวสุดที่รักหลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างก็มีผู้คนเข้ามาร่วมแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ